สวัสดีค่ะ เราไปดูแม่ฟ้าใสอาบน้ำวันแรกนะคะ หลังที่ไม่ได้อาบน้ำมา เกือบเดือนแล้วค่ะ <laughs> ไม่สบายค่ะ นี่แม่ฟ้าใสอาบน้ำวันแรกค่ะ เราจะมีตัวซน ทุกซนค่ะ ลุงฟ้า ตัวป่วนค่ะ
มามามา
ลุงทำไรลุง
มา
ให้แม่ฟ้าใสอาบน้ำนะคะ
มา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  มา หลังจากไม่ได้อาบมาเป็นอาทิตย์แล้ว มา
เกือบเดือนค่ะ ไม่ใช่เป็นอาทิตย์เกือบเดือน ให้นางเล่นน้ำหน่อย ไอ้หที่แกเลือก
เนี่ย
เล่นใหญ่เลยค่ะลุงฟ้า
มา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  มามามา มา เนี่ยเล่นน้ำแป๊บแล้ว
ลุงทำลาย คอย เป็นน้ำซักผ้าแล้ว
ถอยถอย
คอย
มา มา
ถูตัวหน่อยสิ เอา
มามามาเดี๋ยวนะ
ลุงฟ้าถู ตัว ถูตัวหน่อยถูตัวหน่อย
เอา มาเดี๋ยวนะ มา
อาการของลุงฟ้าวันนี้นะคะ คุณหมอบอกว่าเลือดจางค่ะ มาจากขาดสารอาหารค่ะ ไม่ได้กิน อาหารหลายวันค่ะ
มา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  มา เย็นนี้ต้องสวนน้ำอีกแล้วเนี่ยไม่กินน้ำเลย
เดี๋ยวนี้ต้องสวนน้ำค่ะเพราะว่า
ถอย
ไม่กินน้ำค่ะ
ถอยมา มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เละ
เอาลุงทำไร
ถอยมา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 
ลุงเล่นใหญ่เลย เอา ลุงเล่นอย่างเดียวเลย
แสนบุฟเฟ่แล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ พ่อควานก็จะเอาไปผูกให้กินหญ้าค่ะ เล่นกินหญ้าไปเรื่อยๆ โอ้ พี่แสนรัก แม่แสนรักบุฟเฟ่ต์แล้วค่ะ ตัดหญ้าไว้ให้ แสน ไม่แบ่งให้คนอื่นเขากินบ้างเหรอ จะกินคนเดียวเหรอ แสน พี่ม่อนทำอะไร เดมอนทำอะไรครับ ไหนเดมอนทำอะไร ไหนทำอะไรครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ยกมือไหว้ดูสิครับ
สวัสดีครับ
พี่ม่อนทำอะไรครับวันนี้ พี่เดมอนทำอะไรครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ เล่นอะไรอีกแล้วไหนพี่เดมอนเล่นอะไรครับ เล่นอีกแล้ว เล่นน้ำอีกแล้ว พี่เดมอน เป็นนักบุฟเฟ่ต์อีกแล้ว ดูโกโก้ทำอะไรนุ่น โกโก้ทำอะไร ตามพ่อควาน เอาแม่ฟ้าใสไปผูกนู่น ผูกไกลค่ะ ตามไปนู่นไกลจังเลย ผูกข้างคลองค่ะ ไม่ตามไปแล้วกัน ไกลมากค่ะ วันที่ 20 นี่นะคะ แม่แสนรักจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโรงพยาบาลค่ะ คอยติดตามด้วยนะคะ แสนรัก โอ้โห แสนรักทำอะไร เอาไว้ให้ฟ้าใสกินด้วย แสน แสนรักบุฟเฟ่ต์
โอ๊ย มึงทำไมรู้ว่าไม่ได้วะ
กินคนเดียวเลยแม่แสนรัก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่ฟ้าใสแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ